สวัสดีค่ะ Dara Gossip กลับมาอีกแล้ว เปิ้ลพูดถึงอดีตเพื่อนรักเสนาหอยวิลลี่ ถือเป็นอดีตแก๊งเพื่อนที่เคยมีแฟนๆติดตามกันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะสำหรับแก๊งสาระแนที่มีเสนาหอยเกียรติศักดิ์วิลลี่ แมคอินทอชและเปิ้ลนาครโดยทั้ง 3 คนเคยร่วมกันสร้างธุรกิจใหญ่โต แต่แล้ววันหนึ่งเส้นทางธุรกิจก็เกิดปัญหา ส่งผลให้มีหนี้สินขึ้นมาจนทั้ง 3 คนแยกทาง ต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเอง แต่จะมีเสนาหอยกับวิลลี่ที่ยังคงอยู่ด้วยกัน มีอะไรก็ช่วยเหลือกันตลอด แล้วถ้าใครที่ติดตามก็จะรู้ดีว่าก่อนหน้านี้เสนาหอยได้เปิดใจถึงความสัมพันธ์กับเปิ้ลว่าคงร่วมงานกันยาก โดยเสนาหอยพูดว่าผมว่าเราคงจะไม่ได้ร่วมงานอะไรกัน แต่ว่าความรู้สึกเหมือนเมื่อก่อนที่มันดูดำๆ ตอนนี้เริ่มเทา มันเริ่มจาง เดี๋ยวมันก็คงขาว มันต้องใช้เวลา คือจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วเหมือนเราดำเนินชีวิตไม่เหมือนกันแล้ว เขาก็ทำในแบบของเขา มันเปลี่ยนไปแล้ว แต่ก็ยังคงตามส่องชีวิตของเขาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุด เปิ้ลก็ได้เปิดใจกับรายการ A-Pop Today ทางช่องอมรินทร์ทีวี หลังจากที่เสนาหอยประกาศว่าคงไม่ได้ร่วมงานกัน ซึ่งทางเปิ้ลเองนั้นก็ยอมรับว่ายังคิดถึงเพื่อนอยู่ตลอด อีกทั้งยังเผยว่าอยากจะชวนเพื่อนทั้งสองคนนั้นมาทานอาหารที่ร้านของตนเอง ส่วนเรื่องเคลียร์ใจกันนั้น เปิ้ลมองว่าคงไม่ต้องเคลียร์อะไรกันแล้ว เพราะว่าต่างคนต่างรู้ว่าไม่เข้าใจกันเรื่องอะไร โดยเปิ้ลได้ให้สัมภาษณ์ว่าความผูกพันอย่างที่บอก ยังไงมันก็คิดถึงกันตลอด เราก็มองว่าสักวันหนึ่งอยากจะชวนทั้งคู่มากินข้าวที่ร้านอาหารเราเหมือนกัน ที่กำลังจะเปิดใหม่ อยาก reunion กลับมานั่งกินมานั่งคุยกัน คือเรื่องมันผ่านไป10 กว่าปีแล้ว ไม่ต้องเคลียร์ใจอะไร เพราะต่างคนต่างรู้แล้วแหละว่าในสมัยเด็กๆเรา มันไม่เข้าใจกันเรื่องอะไร แต่เวลาผ่านไป เราก็คิดว่าเราก็เป็นศิลปินเกินไป หรือว่าอะไรยังไง เราก็รู้ตัวเองแล้วว่าแต่ละคนอะไรยังไง วันนี้ถ้ากลับมานั่งกินข้าวกัน มานั่งคุยกันก็จะดีมากเลยนะ ขอบคุณหอยนะที่ยังคิดถึงเราอยู่ตลอดเวลา ทางเราก็ได้ติดตามหอยและวิลลี่อยู่ในสื่อโทรทัศน์ หอยกับวิลลี่ก็คงดูเราในออนไลน์ เพราะฉะนั้นต่างคนต่างคิดถึงกันแหละ อยากจะบอกคิดถึงจริงๆนะ วันไหนว่างๆไปกินกันเปิ้ลเลี้ยง หวังว่าจะเห็นทั้ง 3 คนกลับมามีมิตรภาพที่ดีๆร่วมกันอีกครั้งนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณภาพจาก IG เปิ้ล_นาครและรายการ A-Pop Today รวมถึงที่มาข่าวจากขอบข่าวด้วยค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ